สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับนำเชียร์กับเก่ามาเชียร์วันที่ สิบสาม ตุลาคม หกสิบหก เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะมื้อนี้นำเชียร์ก็จะมาประกบตัวเลข อ่าแม่เพ็ญกับนำเชียร์
ครับ
ปะทะกันเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ อ่า เอฟ ซี เพิ่นถือศูนย์สองงวดว่างหันค่ะท่านผู้ชมสองศูนย์เนาะ
ครับ
ค่ะบนอย่างเดียวโอ้เพิ่นเก่งเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ อ่า เพิ่นเก่งจนว่าเฮ็ดให้นำเชียร์นี่ประกบเลขให้แฟนคลับได้คือกัน
ครับ
เนาะ
แม่น
ค่ะ เอ่อ การที่สิประกบเลขให้แฟนคลับ ที่นำเชียร์เฮ็ดขึ้นมานี่ก็ย้อนว่า เอฟ ซี ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอฟ ซี อยากให้นำเชียร์ประกบเลขค่ะ เคยเฮ็ดมาหลายปีแล้ว แล้วก็ไปหยุด ค่ะท่านผู้ชม เป็นหยังคือไปหยุดเพราะว่า เอ่อเจ้าของช่องประกบ คันบ่ถูกมาย้าน เอฟ ซี ด่า
ครับ พักหลังเซียนเพิ่นตั้งแต่กับบ่นิ่งครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อ่า ทุกมื้อนี่ ก็เลยได้มาประกบเลขให้แฟนคลับเนาะ ค่ะ ตัวเด่นมาเลยค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าน้ำเชียสิขอเบิ่งก่อนคันพี่น้องแฟนคลับของน้ำเชียบอกสูตรมาน้ำเชียสิไล่ย้อน ค่ะไล่ย้อนแล้ว
ครับ
เอาน้ำเชียสิบ่สังเกตเลยบัด เอาลงเลยเนาะ
ถือว่า มั่นใจแล้วครับผม
ค่ะเพราะว่าเฮาเฮ็ดสูตรเพิ่นเป็นแล้ว
ครับ
บัดนี้ก็เฮ็ดสูตรแล้วก็ต้องแยะไล่ย้อนคืนค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะคันเฮ็ดเป็นแล้วก็สิ บ่ซ้อมค่ะท่านผู้ชมถ้าเฮ็ดบ่เป็นเพิ่นเพิ่นแพงสูตร อ่าน้ำเสียก็สิเบิ่งเพิ่นก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาคลิปนี้
ครับ
ก็จะเป็นเลขน้ำเสียกับแม่เพ็ญประกบกันเลขบนค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ
ครับผม
ค่ะเหมือนกับอ่า เพิ่นทายมาว่าสิสิเข้าหนาวดิเถาะ
ครับ
ค่ะ
มีอากาศเย็นลงครับผม
ค่ะ โอ้น้ำเสียแห่งอยู่ทงค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ ลมเต็มเต็มครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ ใกล้ๆนี่ได้อเฒ่าเออ เอาค่ะท่านผู้ชมเบิ่งออกบ่ค่ะเบิ่งออกบ่
ครับ
นี่นี่มาเบิ่งงวดนี่ค่ะท่านผู้ชมนี่น้ำเชี่ยบ่เอาอันแผ่นใหญ่ๆให้เบิ่งค่ะเอามาเบิ่งสถิติที่น้ำเชี่ยจดนี่ล่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ อ่า ทุกคลิปลงมาแล้วทุกคลิปลงมาแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันหนึ่งตุลาว่าหันนี่พี่น้องแฟนคลับเพิ่นโทรบอกเพิ่นถือค่ะ เพิ่นล่อเบิ่งให้ เอ่อน้ำเชียประกบแล้วก็ ประกบให้ เอฟ ซี เบิ่ง
ครับ
ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ของน้ำเชียที่เพิ่นสังเกตเพิ่นได้เพิ่นประกบเพิ่นจัดแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ อ่าเพิ่นมักแบบนี้ค่ะ เพิ่นก็บ่สนดับเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมงวดงวดว่าหันนี่หนึ่งตุลาแม่เพ่นเพิ่นได้ศูนย์กับหก เลขออกสองศูนย์สอง
ครับ
มาเบิ่งของน้ำเชี่ยค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยได้สองกับสาม ป๊าด
เต็มเต็ม
บ่เฮา มันมันบ่รู้เนาะเฒ่าเนาะ
อ๋อ แม่นครับผม
ค่ะ เอาบานี้งวดนี้มาเบิ่งนะค่ะท่านผู้ชมนี่ อ่าแม่เพ่นได้ศูนย์กับหกตัวเก่า
ครับ
น้ำเชี่ยได้สองกับเจ็ดค่ะท่านผู้ชม ค่ะ นี่ล่ะค่ะ
เดี๋ยวน้ำเชียย้อนหลังไปงวดก่อนก็เขาอยู่
ฮะ
งวดวันที่สิบแมน
งวดนี่บ่ หากับสองนี่บ่
ครับ
หากับสองสิบหก สิบหกกันยาเนาะ
แมน
ค่ะเอาลงตามๆให้เพิ่นเห็นได้เด้อเถอะ
ครับ
คอยเด็ก
เก้ากับหนึ่ง
แม่มหนึ่งสองค่ะท่านผู้ชม
นั่นแหละครับผมสองงวดติดแล้ว
ค่ะ โอ้สองงวดติดแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ แสดงว่า เอฟ ซี เฮา เบิ่งงวดนี่เหรอบาดนี้งวดที่สองมาเพิ่นจัดเลยดินี่
แมนจัดได้แล้ว
คือของพี่ประกายกับพี่ต้อย
ครับ
ค่ะ เอางวดที่สามสิเป็นจังได ค่ะ เดี๋ยวนี้มีแต่พี่ประกายกับพี่ต้อยแล้วก็จะมีแม่เพ่นกับน้ำเชี่ยอีกเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็จะมีอู้อีกหลายอยู่หลายกลุ่มเนาะเถ่า
มีหลายกลุ่มอยู่ครับผม
ค่ะหลายกลุ่มแม่ทางเหนือหมู่นั่นค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยให้พี่น้องเบิ่งเฉพาะอันนี้นี่ นี่ แม่เพ่นได้ศูนย์กับหกตัวเก่าน้ำเชี่ยได้สองกับเจ็ดค่ะ
ครับ
โอ้สองงวดละบ่เท่า
สองงวดแล้วสิบหกกันยากับเขา
นี่ค่ะวันที่ห้ากับสอง หนึ่งสองของน้ำเชี่ย เก้ากับหนึ่งหนึ่งสองนั่น พี่น้องก็สิว่าแม่นอีหยัง เอาสองสำนักมาประกบกันไหมค่ะ
ครับ
ค่ะเอาสองสำนักมาประกบกัน นี่ค่ะท่านผู้ชมเอาเก้ากับหนึ่งมาประกบห้ากับสองแม่เพ่นแม่ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็จะได้หนึ่งสอง
ถูกต้อง
ค่ะ บางท่านเพิ่นบ่รู้อีหลีที่เฒ่า จักสิให้เบิ่งอีหยัง อ่า นี่นี่เรื่องจริงเนาะเฒ่า
ครับ
หนึ่งตุลานี่ศูนย์กับหก
ครับ
ค่ะน้ำเชี่ยได้สองกับสามเอามาประกบกันเลขออกศูนย์สองนี่
แมน
ค่ะบานี้อันนี้สิเป็นอีกสิเข้าอีกบ่ แม่เพ่นได้ศูนย์กับหกน้ำเชี่ยได้สองกับเจ็ดบางท่านเพิ่นกระดับทั้งเจ็ดทั้งสองดับศูนย์ดับหกไปค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวนี้กระแสเลขสี่มาแรงค่ะท่านผู้ชมพอสำเนียงสิเอาอยู่บ่ค่ะ อ่าอยู่บ่อยู่ก็ตามสูตรเนาะ
ครับผม
ค่ะบ่มีผู้ใดรู้เนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอามาเบิ่งชุดประกบค่ะชุดประกบคู่ นี่ค่ะ ขอให้เดินดีคือพี่ประกายกับพี่ต้อยเนาะ
ครับผม
ค่ะ ชนกันบ่เถ่า
มีชนศูนย์สองศูนย์เจ็ด เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
ครับผมหกเจ็ดโอ้ชน ชนหลายคู่อยู่
อืม
ครับผม
ชนหนึ่งคูสองคูสามคูสี่คู
ครับ
ชนสี่คู่ นี่ค่ะท่านผู้ชม โดยมากแล้วเลขน้ำเสียสิว่าคอยกอดกันค่ะ หรือว่าเขาสิกอดกันงวดนี้กับพ่จัก
สองเจ็ดเจ็ดสองนี่ติ
อืม นี่แหละค่ะท่านผู้ชม
ครับ เข่าบนเด้อครับพี่น้องสองงวดว่าหัน
ค่ะ
ครับเทิงหนึ่งสองแล้วก็ศูนย์สองครับ
หรือว่าจะเป็นคูทาง ค่ะท่านผู้ชมบ่ต้องทางดอกตรงๆเลยเนาะ
ครับอยู่ในนี่แหละครับพี่น้อง
ค่ะ ตรงๆก็ให้เขาเนาะ
ครับ
นี่แหละค่ะ วิ่นกันออกมาอ่าน้ำเสียได้สองกับเจ็ดแม่เพ่นได้ศูนย์กับหกสองตัวบนก็ได้ศูนย์สองศูนย์เจ็ดหกสองเจ็ดหกเจ็ดสองศูนย์หกค่ะท่านผู้ชมหกคู่ค่ะเอาแคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ตัวเลขนี่ก็เหตุขึ้นมา เอฟ ซี เพิ่นโทรบอกค่ะ แม่มสองงวดข่อยยังเข้าใจว่างวดเดียวที่เท่า
สองงวด
อืมข่อยข่อยบ่ได้เบิ่งจ่อยว่าหั่นนี่ค่ะ
<laughs> ครับ อาจสิเดินดียาวลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะครับอาจสิเป็นอ่าที่เด็ดไม่ให้พี่น้อง
เนาะ ค่ะ
เอฟ ซี ก็ได้ครับผม <laughs> ขอบคุณ
ค่ะ
เอฟ ซี เนาะ
แม่นค่ะขอบคุณเอฟซี
ที่เพิ่นสังเกตครับผม
ค่ะท่านผู้ชม
ครับแบ่งปันกัน
ค่ะ เพิ่นดีนำอีหลีค่ะทั้งเซียนทั้ง
ครับ
เอฟ ซี ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นอยากให้เลขเขาค่ะ
ครับ
มื้อนี้อาจารย์รักลอยอ่ากะนวลเนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็โทรนำมั่นใจแห้งนำเชียรักลอยอ่ารักลอยสองปีเพิ่นบ่บ่หลุดแม่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่กล้านำเสนอให้
ครับ
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นย้านทัวร์ลงค่ะ
<laughs> ครับ
<laughs> อ่าถือก็ดีบ่ถือก็ว่าให้ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเลยเพิ่นเลยบ่หาเหาให้ใส่หัวนะคะ
ครับผม
อาจารย์เว้าเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นก็โทรมาอีกว่า เลขเขาน้ำเสียหลักร้อยค่ะสี่ตัวค่ะ น้ำเสียก็ลงไปแล้ว ถ้าพี่น้องบ่เห็น วันที่สิบห้าเจอกันคลิปสรุปหวย
ครับ
ทุกสำนักเด้อค่ะท่านผู้ชม จะบ่ได้สรุปเฉพาะวันหวยออก
ครับ
ค่ะ ตัวเลขที่หวยออกเลขพิเศษ วันหวยออกจะมีเลขพิเศษแล้วก็เลขอ่ะวิ่งผู้ใหญ่กทมตัวเดียวค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
เราก็ บ่แน่ใจว่าสายด่วนก่อนเที่ยงจะเอาอีกบ่ค่ะ บ่แน่ใจ เดี๋ยวเดี๋ยวห้างคามีอีหยังเอ่อเพิ่นส่งมาให้ด่วนๆแปลกๆน้ำเชียสิลงให้เด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ที่แน่ๆนะรู้แล้วว่า อ่าเลขวิ่งตัวเดียวนะเถาะ
แม่น
ผู้ใหญ่ส่งให้ค่ะกทมค่ะ
ครับ
สองน้องหันเนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ อ่า เลขพิเศษบน
เลขพิเศษบน
ค่ะ
ที่เข่าศูนย์สองครับผม
โอ้แม่นเนาะเถาะ
ครับมียักหางเองสี่หางหาหาง
อืม บนพร้อม
<laughs> ครับ
บ่ว่าบนล่าง เอาสำหรับคลิปนี้บ่เว้าหลายค่ะท่านผู้ชม <laughs> เว้าไปแล้วค่ะ
ครับ
ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนนอนหลับฝันดี พรุ่งนี้เจอกัน อ่ามีแต่ที่เด็ดมีแต่รุ่นใหญ่เด้อค่ะ
ครับ
ก็อาจจะมีแม่กทม อ่าพอเพ่ง อ่าแล้วก็พี่น้องถามมาหลาย พอเจริญศิลป์ฟันธงหลักสิบหลักหน่วยบนตัวใดค่ะ เนาะพรุ่งนี้เจอกันแล้วก็
ครับ
ต่อไปนี่ก็จะเป็น เลขเด่นของน้ำเชี่ยเนาะ ค่ะ มาครบบนนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ